สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต ตลาดนักเตะครับ การซื้อขายของทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลจริงๆแล้วมันมีข่าวอยู่มากมาย ว่าจะซื้อใครกันบ้าง แบ็คขวา แบ็คซ้าย แต่วันนี้ขอโฟกัสที่กองกลาง 2 ตัวแล้วกันครับ เป็นกองกลาง 2 ตัว 2 สไตล์ที่มีข่าวว่านิวคาสเซิลนั้นต้องการคว้าตัว ไม่ค่อยกล้านำเสนอเรื่องราวอะไรแล้วหลังๆ พูดถึงใคร โดนแย่งไปหมดเลยนะ ทำข่าวนิวคาสเซิลมา ทำข่าวเจมส์แมดิสันไม่รู้กี่ครั้งกี่หน สุดท้ายย้ายไปอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์อ้าว ทำข่าวโดมินิกโซบอสไล ย้ายไปอยู่ลิเวอร์พูล ผมเริ่มกลัวตัวเองแล้วเนี่ย นะครับ ตอนนี้มันก็มีข่าวมาครับกับกองกลาง ทีมชาติฝรั่งเศสนะ เล่นอยู่ชุดเล็กก่อนตอนนี้ชุดใหญ่ก็ เชื่อว่าไม่นานหรอกนะ จริงๆก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้ว1นัดด้วยนะเนี่ย เมื่อต้นปีที่ผ่านมา เคเฟรนตูรามครับ ลูกชายของลิลิยงตูราม ก่อนหน้านี้นิวคาสเซิลเนี่ย ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับตูรามคนพี่นะครับ นั่นคือมาคุสตูรามกองหน้าของโบรุสเซียเมือนเช่นกันบัต แต่โอเค ตอนนี้มันจบไปแล้ว มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นสุดท้าย ตูรามคนพี่เลือกที่จะย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานนะครับ ก็ฟรีด้วย ก็เป็นของดีที่น่าเสียดาย แต่เคเฟรนตูรามเนี่ยเป็นข่าวอยู่กับลิเวอร์พูลนาน2นาน ว่าลิเวอร์พูลอยากได้เข้าไปร่วมทีม เคเฟรนตูรามเนี่ยเป็นนักเตะประเภทCMF ก็จริง แต่ว่ารูปร่างสูงใหญ่ครับ 192 เซนติเมตร แล้วสามารถเล่นได้ตรงกลาง แล้วก็เล่น DMF ได้ด้วย จะเปรียบเทียบกับใครดี ให้ยุค 90 ก็ประมาณของพาทริกเวเอล่าเลยครับ แต่เป็นพาทริกเวเอล่าที่แหมไว้ผม dreadlock ซะหน่อยนะครับ เพราะยุคหลังๆนึกไม่ออกเลยว่าใครเล่นสไตล์นี้ แต่เขาก็ไม่ได้ดุดันขนาดวิเอล่านะ เป็นกองกลาง box to box แบบนักสู้แล้วกัน ด้วยอายุอานามเขาอะคงไม่ได้คนที่คุมเกมได้เก่งแบบวิเอล่า แต่การพาบอลขึ้นมาข้างหน้าทำได้ดีครับ เป็น box to box ในแบบนั้น ไม่ใช่ตัวแบบ สมอนะ ไม่ได้ปักหลักกวาดเก็บกวาดอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเป็นตัวขับเคลื่อนได้ รูปร่างที่สูงใหญ่ทำให้มันนึกไปถึงสไตล์ของปาทริกเวเอล่า แซงแม็กซิแมงเนี่ยเคยบอกกับตูรามว่า ไอ้หนูย้ายมาอยู่นี่เถอะ เดี๋ยวพี่จะดูแลเอง เพราะว่าแม็กซิแมงเนี่ยแกเคยเล่นทีมเยาวชนกับพี่ชายของเขานะครับของมาคัสตูราม แล้วก็เคยเห็นฝีเท้าของน้องชายคนนี้แล้วก็บอกว่าฝีเท้าระดับนี้เนี่ยมาอยู่กับนิวคาสเซิลได้สบายเลย แล้วถามว่าตัวนี้มันน่าเอาไหม หมายถึงกับทีมนิวคาสเซิลนะ เพราะว่าตอนนี้ได้ซันโดโตนารีมาแล้ว เคเฟรนตูรามก็เป็นสไตล์คล้ายๆกัน แล้วน่าจะยืนสูงกว่าได้ หรือถอยลงมาได้ 3 คนเนี้ยผมบอกเลยครับซันโดโตนาลี บูโน่กิมาไร แล้วก็เคเฟรนตูราม ทดแทนกันได้อย่างแบบน่าจะลงตัว เพราะเล่นตัวรับ และตัวเบอร์ 8 ได้เหมือนกัน อยู่กับนีสเนี่ย138 นัดเนี่ยยิงไป 8 ประตู ทำไป 11 แอสซิสต์ไม่น้อยนะครับ เพราะนี่ไม่ใช่มิดฟิลด์แบบว่า เชิงรุก เป็นมิดฟิลด์เชิงคุมเกม แล้วจ่ายบอลได้ระดับนี้ ยิงบอลได้ขนาดนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของเคเฟรนตูรามนะ ทดไว้ในใจก่อน1คน นี่คือนักเตะในแบบ ตรงกลางกึ่งตัวรับ ส่วนอีกคนนึงครับ เป็นตรงกลาง ไม่กึ่งตรงกลางแหละเป็นตัวรุกเลยแหละ เป็นตัวรุกจนคนคิดว่าเขาเป็นปีกด้วยซ้ำวันก่อนมีคนถามผมในช่องเนี่ยนะครับว่า อยากทราบข่าวของเจสเปอร์ลินสตอม เจสเปอร์ลินสตอมเนี่ยอายุ 23 ปี สูง 182 ปราดเปรียวครับ ไม่ใช่ปีกครับ เป็น Attack Midfield นั่นก็คือเป็นกองกลางตัวรุกนั่นเอง แต่สามารถเล่นได้ทั้งปีกซ้ายก็ได้ ปีกขวาก็ได้ กองกลางฝั่งซ้าย กองกลางฝั่งขวา หรือกระทั่งหน้าเป้าแบบ false nine ก็ทำได้ครับ แล้วผลงานของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะ ติดทีมชาติชุดใหญ่กับเดนมาร์กแล้วด้วย ติดทีมชาติชุดใหญ่ไป 10 นัด 9 นัดขออภัยยิงไปแล้ว 1 ประตู จะเป็นยุคใหม่ ของ เดนมาร์กหลังจากที่ทีมกำลังจะเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนเลือดถ่ายเลือดนะ ยุคของลินสตอม ยุคของฮอยลุนดัมการ์ดนะน่ากลัวเหมือนกันนะเดนมาร์กชุดนี้ แล้วฟอร์มเขาดีในขนาดไหนขนาดที่ว่าอาร์เซนอลก็เคยให้ความสนใจลิเวอร์พูลก็เคยให้ความสนใจ ก็ต้องบอกว่า2ดีลนี้ แหมมีนักข่าวเล่นนะว่า นิวคาสเซิลจะปาดลิเวอร์พูลคืนบ้าง หลังจากที่ลิเวอร์พูลเอาโซบอสไลไปอย่าไปโกรธกันเลยครับ เขาชอบกันอยู่แล้วนะ เหมือนคุณไปจีบคนที่เขาชอบกันอยู่แล้วอ่ะ แล้วเขาเลือกอีกคนนึงอ่ะคุณจะไปโกรธเขาไม่ได้นะ โซบอสไลมีความชื่นชอบลิเวอร์พูลอยู่แล้วครับเขาก็เลยเลือกที่จะไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์นะ อย่าโกรธกันเลย ปีก่อนก็พาทีม ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับลินสตอมคว้าแชมป์ยูโรปาลีก จบผลงานได้ดีซะด้วย แล้วเขาก็มีเรื่องขัดข้องเคืองใจกับทีมไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอยู่นิดนึงตรงที่ว่าไปปลดโค้ชออกทำไม พาทีมมาได้ขนาดนั้น นี่เขาเคืองนะเขาเคืองจริงๆนะ เล่นอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย77 นัดครับทำไป 14 ประตู และจ่ายไป 13 แอสซิสต์โอ้สม่ำเสมอนะ ดีทั้งยิงและจ่ายกับทีมไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ไม่ใช่ทีมใหญ่ด้วย ยังสร้าง Impact ได้ขนาดนี้ แล้วถ้าได้เขามาร่วมนิวคาสเซิลก็น่าลุ้นนะ เล่นเป็นมิดฟิลด์ attack midfield เยอะหน่อยครับ100 กว่านัดตลอดอาชีพขาแข้งเป็นปีกซ้าย 10 กว่านัด ปีกขวา 5 นัดไม่เยอะไม่เยอะ ก็อย่างที่บอกเขาถนัดเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกมากกว่า ก็รอลุ้นครับว่าจะได้หรือไม่ แล้วถ้าได้มาแล้วดีหรือไม่ คิดแบบนี้ คิดแบบตอนที่ทีมนิวคาสเซิลอยากได้เจมส์แมดิสัน หรือโดมินิกโซบอสไลครับคิดแบบว่าเนี่ยนี่คือตัวที่บอกว่าทีมขาดไม่ใช่เหรอทีมต้องการ playmaker เนี่ยเพียงแต่ว่าเขาไม่ใช่ชาวอังกฤษแบบเจมส์แมดิสันเราไม่ได้เคยเห็นฟอร์มเขานั่น เท่านั้นเองมันก็เลยกลายเป็นว่า ชื่อนี้อาจจะไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ในตลาดและนี่คือ2ลายที่เราควรจะได้มาครับลินสตอมเนี่ยจะทำได้ดีในระดับไหนก็ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เขาออกมาบอกกับ ทางด้านสตาฟของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตตั้งแต่ตอนตลาดมกราแล้วว่า อยากย้ายไปเล่นทีมที่เล่นในแชมเปี้ยนลีก ถ้าไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตทำได้เขาก็อาจจะอยู่ต่อไง แต่ถ้าทำไม่ได้เขาก็อยากจะย้ายนะแล้วนิวคาสเซิลครับก็ตรงโจทย์ตอบโจทย์การทำงานตอบโจทย์สิ่งที่เขาอยากได้นั่นก็คือการเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันตรงประเด็นกันเลยทั้ง2ทีมตัวทีมอยากได้นักเตะที่ไปเล่นเพื่อไปเล่นแชมเปี้ยนลีกตัวนักเตะอยากไปเล่นแชมเปี้ยนลีกมันก็ลิงก์กันได้ แล้วถ้าได้มาทั้งสองคนขุมกำลังแดนกลางคราวนี้แน่นปึกเลยครับ แต่ก็ไม่อยากให้คาดหวังมากหวังมากก็ผิดหวังมากเหมือนกรณีของตอน เจมส์แมดิสันนั่นแหละพอเขาย้ายไปแล้วก็เจ็บปวด ผมทำข่าวจนผมรู้สึกว่าผมอยากให้แมดิสันมาอยู่กับนิวคาสเซิลจริงๆอ่ะ ยิ่งทำอะไรซ้ำๆเราก็จะมโนถึงสิ่งนั้นนึกออกไหมครับ เราพูดถึงมันทุกวันเหมือนคนที่อยากได้รถเอารูปรถมาแปะข้างฝาไว้แล้วก็ดูมันทุกวัน มันก็ปลูกฝังอันนั้นเหมือนที่ผมโดนแมดิสันปลูกฝังมาว่า เดี๋ยวนายจะต้องย้ายไปอยู่นิวคาสเซิลนะแต่สุดท้ายไม่ได้ก็คือไม่ได้มันก็ต้องเดินต่อไปตอนนี้สิ่งที่นิวคาสเซิลได้มามันควรจะดีใจอยู่แล้วครับการได้ซันโดโตนาลี กองกลางทีมชาติอิตาลีเลยนะครับแล้วก็เป็นระดับกัปตันเป็น ก็ต้องบอกว่าถ้าในทีมเอซีมิลานจะเอาใครสักคนมาเป็นไอคอนโตนาลีก็เป็นไปได้เลยแหละแล้วตอนนี้มันเหลือนะว่าส่วนผสมอะไรที่จะเอามาเพิ่มเท่านั้นเอง การมีโตนาลีกับบรูโน่กิมาไลเนี่ยมันทำให้กลางแน่นขึ้นมากแล้วเพราะส่วนที่เหลือมันดีอยู่แล้วอ่ะโจลินตันก็พึ่งงานช่วยได้โจวิลล็อกก็สร้างสรรค์เกมได้ชอนลองสตาฟทีนี้รอแต่ว่าส่วนผสมที่เหลือจะทำยังไงให้มันกลมกล่อมเท่านั้นเองก็รอลุ้นกันดูครับว่าจะได้หรือเปล่าทั้งในลายของเคเฟรนตูรามแล้วก็เจสเปอร์ลินสตอม คลิปนี้เท่านี้ครับลาไปก่อนนะคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรพบกันใหม่ วันจันทร์ คลิปนี้สวัสดีครับ